เรือรบอังกฤษจอดท่าเวียดนามหลายลำ ย้ำสร้างเสถียรภาพในอินโดแปซิฟิก เว็บไซต์กระทรวงกลาโหมอังกฤษเผยว่ากระทรวงกลาโหมได้ออกประกาศจัดซื้อล่วงหน้าเพื่อจัดตั้งการสนับสนุนการบริการท่าเรือระยะยาวสำหรับเรือรบของกองทัพเรืออังกฤษที่ปฏิบัติการรอบๆเวียดนาม ทั้งนี้กองทัพเรืออังกฤษขยายการปฏิบัติการไปทั่วภูมิภาคอินโดแปซิฟิก กองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีกองพล 25 ของอังกฤษนำโดยเรือ Prince of Wales สัญญาการบริการเข้าจอดท่าและปฏิบัติการท่าเรือจะมีอายุตั้งแต่ตุลาคม 68 ถึงตุลาคม 72 ระยะเวลา 4 ปี โดยเมื่อวันที่ 23 กันยายน เรือ Richmond ของอังกฤษได้เยือนโฮจิมินห์ซิตี้ในโอกาสครบรอบ 15 ปี การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ของเวียดนามและอังกฤษ โดยกองทัพอังกฤษย้ำว่าเป็นการส่งเสริมเสถียรภาพในภูมิภาคและความมั่นคงระดับโลกในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก